ค่ะ แม่ต้อยเนาะค่ะเนาะแม่ต้อยแม่ต้อยคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะมื้อนี้แม่ต้อยจะมาพาเบิ่งว่าแม่ต้อยจะเฮ็ดหยังเนาะค่ะเพราะว่าบางคนก็ บางบางท่าน เอฟ ซี บางท่านก็จะอาจจะบ่ฮู้ว่า แม่ต้อยนี่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแน่เนาะค่ะมื้อนี้สิมาพาทำความสะอาดบ้านน้องหิวค่ะน้องหิวจอมซนค่ะ หาเบิ่งพี่น้อง <laughs> โอ๊ย เด้อ เดี๋ยวจะนอนกับเขามาเห็นหน้าเดี๋ยวนอนเขามา
หุ่นนั่นหุ่นอ่ะ
เอาคลิปยาวๆเรื่อยๆไปโหลดแปดนาทีพอ ได้ล่ะ เหี่ยว เหี่ยวมาแม่ดูนะ วังหันมาแลนไล่หยอก วันหนึ่งหันมาแลนไล่หยอกน้ำ แลนตะคุบเฮา ล้างบ้านให้น้องหิวค่ะมื้อนี้ พอดีมาท่วมกันกับฝนตกกันเลยมันเปียกกันเลยล้างเลยค่ะ วันหนึ่งหันมันมาแลนไล่ตะคุบน้ำ จอมส้น
กูว่าไม่ตรงกับผลอยู่หุ่น
ว้า
ร่างกับผลนั่นตกลงมานะ
จอมส้นจอมส้นจอมส้น จอม ไม่เปียกตัวมันนะ ล่อมันเจือ เดี๋ยวจอมส้น ว่าตะล่างบ้านย่ามใดมากวนรอดพี่น้อง
โอ้ย
ล่างบ้านไหนย่ามใดมากวนนะ ออกกำลังกายออกกำลังกาย ออกกำลังกาย บัดย่ามจับอาบน้ำผัดบ่อาบเด้ บ่ให้อาบให้ แต่ว่าหังมากหยอกมากเลย เฮียจาขึ้น เอาเรียนลงไป เอาอาบน้ำลงไป ล้างบ้านให้ก็มันกวน หยอก พอ เต้า หยอกซะนะหนู จังสิล่ะพี่น้องย่ามล้างบ้านให้ย่ามใดมากวนเฮาโลด เดี๋ยวเรากวดก่อนแป๊บนึงกวดแป๊บนึงก่อน
น้ำไม่ของน้ำไม่เข้าไปเล่นเนาะ
ฮะ โอ้ยไปเล่นน้ำหมดแล้ว
น้ำไม่ในห้องน้ำมีแต่ขี้ตม
บ่หิวหลานเขาไปเล่น
มันลงมันเครื่องโง่แล้ว มีแต่ขี้ดินออกไปหุ่นมันกัน
คันคันเขาไปในห้องน้ำต้อง ต้องเปิมก่อน
เงี้ยว เงี้ยว กัดหลายอย่างแล้วมึนมาเลย
อย่าไปกัดเด้อเหี่ยวอย่าไปกัด
อ๋อ สวัสดีครับ
เมียเหรอประมาณนี้ <laughs> เมียแล้วเมียแล้ววันนี้เออ เมียแล้วนั่งโจโลแล้ว นั่งโจโลแล้ว ได้ยัง จังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ พอพอแล้ว พอแล้ว นี่ ออกไป อย่ามายุ่ง เออปล่อยก่อน จังซี่ล่ะพี่น้องขันย่ามล้างบ้านให้ย่ามได้ก็มาก่อกวนแนวนี้ล่ะ จอมส้น ค่ะมื้อนี้ก็แม่ต้อยจะมาเฮ็ดเป็นคลิปล้างบ้านน้องหิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่า เฮาก็ล้างให้เพิ่น อาทิตย์หนึ่งแม่ต้อยก็สิล้างสองมื้อลางเที่ยก็สามมื้อเนาะค่ะแล้วแต่ว่าบ้านน้องหิวจะสกปรกหรือบ่สกปรกเนาะค่ะเพราะว่าถ้ามันบ่สกปรกปานใดก็ คือแบบว่า ถ้ามันสะอาดเนาะค่ะเพราะว่าส่วนมากน้องหิวก็จะออกไปอยู่ข้างนอกก็บ่ค่อยสกปรกปานใดลางเที่ย ก็จะล้างยามมันสิมีใบไม้ใบหยังหล่นลงมาเนาะค่ะก็มาปัดมากวาดให้น้องหิวซุมื้อล่ะค่ะ เพราะว่าเราก็รักษาความสะอาดคือกันค่ะ โอ้ย นางโซโล่ละเนาะคุณพี่ลูกพี่ ลูกพี่เมีย <laughs> ลูกพี่คอยเมีย เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพาออกมาเด้อเหี่ยวอยู่ในหันละเพราะว่าฝนตกจังน้อยก็เข้าบ้าน เอาเนาะค่ะเนาะบัดนี้กา แม่ต้อยกา เดี๋ยวไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะเพราะว่าล้างบ้านน้องหิวลางเที่ยพี่น้องก็สิบ่ฮู้ว่าแม่ต้อยทำความสะอาดบ้านน้องหิวบ่แม่ต้อยก็ล้างทำความสะอาดให้ประจำเนาะค่ะอาทิตย์ละสามเที่ยหรือสองเที่ยก็แล้วแต่เนาะค่ะเพราะว่าเฮาสิกวาดบ้านให้น้องทุกเช้าค่ะ แต่ว่าถ้ามื้อใดมีอัน อันนั้นอันนี้ที่ว่ามันสกปรกก็ล้างให้จังซี่ล่ะค่ะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ